ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านที่ราคาถูกในเขตเมือง ที่มีพื้นที่ใช้สอยคุ้มกับราคา ที่ให้ความเป็นส่วนตัว และสำหรับการพักผ่อนอาศัย ต้องนอร์ดิกหลังนี้เท่านั้นไปชมกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผมแบงค์นะครับซื้อขายบ้านและที่ดินขอนแก่น by KhonkaenLiving นะครับ ด้านหลังของแบงค์นะครับวันนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นบ้านเดี่ยวสไตล์นอร์ดิกนะครับวันนี้เป็นหลังสุดท้ายของโครงการแล้วนะครับทั้งหมดมี4หลังนะครับ3หลังที่ผ่านมาโอนกรรมสิทธิ์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับอ้าวโอเคอันดับ แรกนะครับแบงค์จะมาพูดถึง คุณสมบัติของบ้านหลังนี้นะครับว่ามีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำนะครับ โอเคครับบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านเดี่ยวสไตล์นอร์ดิกนะครับพื้นที่ใช้สอย 90 ตารางเมตร ตั้งอยู่บนพื้นที่ดิน 45 ตารางวานะครับอ๋อ 90 ตารางเมตรนี่ยังไม่รวมพื้นที่จอดรถด้านหน้าบ้านนะครับ แล้วก็มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะครับ 1 ห้องโถงนะครับแล้วก็ 2 ที่จอดรถนะครับจอดกันแบบจุกๆไปเลยนะครับแล้วก็ ที่เห็นแบงค์ teaser ไป ตอนแรกนะครับเป็น มีรีโมทนะครับรีโมท เปิดปิดประตูอัตโนมัตินะครับถ้าลงจากรถแล้วไม่ต้อง ลงมาเปิดปิดประตูนะครับแล้วก็สามารถสั่ง connect กับโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ เปิดปิดผ่านโทรศัพท์นะครับ ประตูนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ หน้าบ้านนะครับพื้นที่หน้าบ้านที่ทางเจ้าของโครงการเนี่ยทำการปลูกหญ้าให้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ ปลูกต้นไม้นะครับริมรั้วให้ สร้างความชุ่มฉ่ำใน จิตใจให้เราได้พอสมควรนะครับเป็นพื้นที่สีเขียวหน้าบ้านนะครับ โอเคแบงค์จะพาไปชมด้านในบ้านกันนะครับ มาชม ภายในบ้านกันนะครับว่าลักษณะของตัวบ้านนี่เป็นยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ บ้านหลังนี้ถูกแบ่งเป็น2คอลัมน์ซ้ายกับขวานะครับมี2คอลัมน์ครับคอลัมน์ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของห้องโถงนะครับเดินเข้ามาในส่วนของห้องโถงเนี่ยก็จะพบกับห้องโถงที่มีขนาดสูง นะครับกว้างเพดานสูงมาก เพดานเนี่ยฝ้าเขาจะถูกออกแบบให้เป็นตามแนวหลังคา 40 องศาอย่างนี้นะครับทำให้รู้สึกว่าบ้านเนี่ยโปร่งโล่งสบายนะครับ อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับแล้วก็ ตัวบ้านเนี่ยฝั่งเนี้ยห้องโถงจะจากด้านหน้าไปถึงด้านหลังเนี่ย ก็จะยาวนะครับทำให้มันโล่งมันกว้างสามารถ เพิ่มโซฟาหรือเพิ่มพื้นที่วางของพื้นที่ใช้สอยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของห้องน้ำนะครับแล้วก็ต่อไปในชุดด้านหลังก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ในส่วนของห้องโถงเนี่ยด้านซ้ายก็จะมีหน้าต่างอยู่2ชุดนะครับชุดด้านหน้ากับด้านหลังนะครับก็จะมีความสูงแตกต่างกันไปนะครับก็จะเปิดออกมาก็จะให้ความรู้สึกโล่งเปิดประตูนะครับประตูอยู่ด้านข้างแต่มันคือหน้าต่างนะครับ ต่อมานะครับในนี้ในส่วนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำประตูเนี่ยก็จะถูกออกแบบเป็น โทนมินิมอลนะครับเป็นกระเบื้องออกโทนขาวๆกับครีมๆนิดหน่อยนะครับประตูห้องน้ำเนี่ยจะเป็นประตูเหมือน UPVC นะครับมีเป็นลายไม้มีขอบทองสวยงาม มากๆเลยนะครับแล้วก็ต่อมาในส่วนของห้องครัวนะครับส่วนของ ประตูห้องครัวที่ จะกั้นระหว่างห้องโถงกับห้องครัวเวลาทำกับข้าวนะเป็นประตู3บาน สไลด์ตรงนี้นะครับพี่ๆ1 2 3ทำแบบนี้เพื่อให้มันเปิดกว้างได้มากที่สุดนะครับถ้าสมมติ2บานมันก็จะไม่กว้างมันก็จะเปิดเข้าตรงนี้มีช่องเข้าตรงนี้ เล็กๆโอเคครับในส่วนต่อมานะครับเป็นส่วนของห้องครัวนะครับตรงนี้ก็ ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของนอร์ดิกอยู่นะครับก็คือฝ้าเพดานนะครับจะตามแนวหลังคาทำให้ห้องครัวเนี่ย สูงโปร่งนะครับไม่อึดอัดเวลาทำกับข้าวนะครับก่อนที่เราจะไปดูเคาน์เตอร์เนี่ยซึ่งเป็น special นะครับก็มาชมหน้าต่างก่อนนะครับ หน้าต่างบานใหญ่มากเลยนะครับพี่ๆบานใหญ่มาก มีกรแล้วก็มีที่ล็อกตรงนี้ให้ด้วยนะครับ นี่เปิดออกไปเลยเวลาทำกับข้าวเย็นนะครับ แล้วก็หน้าต่างในส่วนของ ด้านนี้นะครับ นี่เลยนะครับหน้าต่างตรงนี้นะครับ สูงใหญ่เหมือนกันนะครับ2บาน เปิดไปเลยเวลาทำกับข้าวนะครับทำให้มันปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับพี่ๆนะ ปูกระเบื้องลายหินอ่อนออกโทนคลุมดำให้เรียบร้อยนะครับ สวยมากแล้วก็ ที่สำคัญเลยอ่างล้างจานนะครับ เป็นชนิด2หลุมนะครับ เป็นสแตนเลส304อย่างดีนะครับฝังไปให้ในเคาน์เตอร์เรียบร้อยแล้ว มีก๊อกหันซ้ายหันขวาได้ด้วยนะครับ อ้อ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งหน้าต่างด้านบนนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่าง รูปสามเหลี่ยมนะครับ เพิ่มความสว่างในห้องครัวแล้วก็ให้ดูปลอดโปร่งโล่งสบายอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็จะมีการแถม ชุดตู้ ใต้เคาน์เตอร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็มีการปูกระเบื้องตรงพื้นด้านล่าง ปลั๊กไฟ ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเวลาทำกับข้าว ตรงนี้นะครับจะเป็นห้องนอนที่ 3 นะครับ ซึ่งเป็น ห้องสุดท้ายนะครับ ถ้านับจากด้านหน้านะครับ ที่ติดหลังบ้านนะครับ ก็จะเป็นเหมือน ห้องด้านหน้าเลย จะมีกระจกสามารถบานใหญ่นะครับ เปิดแล้วก็ ทำให้โล่งนะครับ สามารถมันเป็นเหมือนประตูได้นะครับ เปิดออกไปหลังบ้านได้ด้วยนะครับ ฝ้าเพดานก็ยังคงเอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับ เฉียงตามแนวหลังคานะครับ ห้องนี้ จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้ในห้องเลยนะครับ ทางโครงการแถมให้เลยเรียบร้อยนะครับ มี ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ แล้วก็ เตียง มีฟูก มีผ้าห่ม มีอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับ มีม่านให้เลย ไม่ต้องซื้ออะไร หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับ หลังนี้สำหรับห้องนี้นะครับ โอเค ในส่วนของห้องนี้นะครับ เป็นห้องนอนที่2นะครับ เป็นห้องอยู่ตรงกลาง ห้องนี้จะไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์ให้นะครับ แต่ว่าทางเราทำการติดม่านให้แล้วเรียบร้อยนะครับ หน้าต่าง โปร่งสูงโล่งสบายนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่พี่ๆเจ้าของบ้านว่าจะตกแต่งจะชอบเป็นอะไรนะครับ ไม่ได้ซื้อเตียงเข้าไว้ให้นะครับสำหรับห้องนี้นะ กว้างพอสมควรนะครับทำเป็นห้องทำงานห้องพระ ห้องเก็บของห้องต่างๆนานาได้เลยนะครับห้องต่อมานะครับ เป็นห้องนอน master bedroom นะครับ เป็นห้องแรกที่อยู่ในส่วนที่ติดกับหน้าบ้านนะครับ เดินเข้ามาอยู่ขวามือเจอเลยนะครับ จากห้องโถงนะ ห้องแรก ห้องนี้ก็จะมีการแถมเฟอร์นิเจอร์ให้เหมือนห้องด้านหลังนะครับ ในห้องเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ตู้เสื้อผ้านะครับ เตียง ที่นอน หมอนผ้าห่มนะครับ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วยนะ ด้านหน้าก็จะเป็นม่านนะครับ เปิดออกไป มองเห็นหน้าบ้านได้เลยนะครับ เปิดม่านออกไป แล้วก็ห้องนี้แน่นอนครับ จะเป็นส่วนของห้อง master bedroom ห้อง master bedroom ต้องมีห้องน้ำในตัวใช่ไหมครับ ห้องน้ำก็จะถูกดีไซน์ให้เหมือนกับห้องน้ำรวมเลยนะครับ มีชุด อ่างล้างหน้าขนาดใหญ่นะครับ มี สุขภัณฑ์ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แถมให้เรียบร้อยเลย มี ฝักบัวนะครับ แล้วก็ rain shower นะครับ พื้น ปูกระเบื้องลายไม้นะครับ สร้างรวมเป็นมินิมอลได้เลยนะครับ